เวทีดีเบตก็จะมีหลายเวทีพี่สำราญต่างคนสื่อจัดบ้างหน่วยงานนั้นองค์กรนี้จัดบ้าง ปรากฏว่ามี Amnesty International ประเทศไทยจัดเวทีดีเบตเหมือนกันนะฮะมี 12 พรรคการเมืองมาร่วมคุยกันเรื่องสิทธิมนุษยชน เรื่องเดียวเลยจะเรื่องเดียวเลย หัวข้อเขาก็กรอบกว้างๆแหละแต่เวลาสัมภาษณ์หรือว่าเวลาถามพี่สำราญ112 ทั้งนั้น
อืม
นะฮะ ดู 12 คนที่มา 12 พรรคที่มาเนี่ยโฟกัสอยู่คนเดียวก็คือพรรคที่ใส่เสื้อสีเหลืองเบอร์ 21 นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีครับ
นี่คุณเอียดธรรมนีเป็นผู้ดำเนินรายการใช่ไหม
เป็นผู้ดำเนินรายการ
อ๋อ
นะครับ
ไฮไลท์เป็นยังไง
ไฮไลท์ก็คือว่าช่วงที่มีการ ดีเบตของคุณหมอวรงค์เนี่ยนะฮะข้างล่างบรรดาแฟนคลับนี้ก็คือม็อบ3นิ้วทะลุแก๊สทะลุวังแบมตะวันเกตโสพลนะฮะแล้วก็กลุ่มทะลุแก๊สมากันเพียบ จัดเต็ม
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ชุดใหญ่ คุณหมอวรงค์ปราศัยเรื่องนั้นเรื่องนี้ชู3นิ้วแล้วก็บอกว่าคุณหมอขอถามหน่อยสิทธิ์ของการได้รับสิทธิ์ในการดำเนินคดีขั้นพื้นฐานเนี่ยอย่างหยกเยาวชนวัย15ถูกตำรวจที่โรงพักเนี่ยมีการ กระทำควบคุมตัวด้วยความรุนแรงอันนี้ละเมิดสิทธิ์หรือไม่พรรคของคุณหมอเป็นอย่างไรคุณหมอก็ยังไม่ได้เห็นคลิปอยู่ดีๆเอาอะไรมาถามก็เลยขอดูก่อน
อืม อ่า อ่า ขอดูคลิป
เบื้องต้นอะไรที่กระทำความผิดอะไรที่ทำความรุนแรงเจ้าหน้าที่ที่กระทำเนี่ยต้องถูกดำเนินการไม่เห็นด้วยในการใช้ความรุนแรง
อืม
ตอบแบบผู้ใหญ่มากนะฮะ พอลงมาข้างล่างพี่สำราญเขาเข้าเรื่องเลยนะฮะทีมงานดูก็ได้นี่ลงมาที่ข้างเวทีลองฟังเสียงนิดนึงนะ
14 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับทุกท่านที่กำลังรับชมไลฟ์อยู่ตอนนี้ขอให้นอนหลับฝันดีครับลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลงเนี่ยก็จะถูกสัมภาษณ์โดยแบมตะวันพี่สำราญเมื่อก่อนเขาจะถือป้ายเนี่ยนะไปทำโพเนี่ยนะฮะแต่หลังจากนั้นเป็นเกตโสพลเดี๋ยวเราฟังเกตโสพลถามนิดหนึ่งนะ
อืม คน
การแก้กฎหมายของหมอเนี่ยเรื่องของ112เนี่ยครับเรื่องของการขยายพระราชอำนาจหรือการจำกัด
นี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ขยายอำนาจนะเดี๋ยวไม่เป็นไรฟังหน่อยครับพี่
ขอโทษ คือขอโทษทีผมอาจจะเรียบเรียงคำผิดนิดนึงหรืออย่างเช่นเพิ่มความคุ้มครองอย่างเงี้ยหรือแบบจำกัดคำของสถาบันอย่างเงี้ยผมอยากจะบอกว่าผมอยากจะชี้แจงกับหมอตรงไปตรงมาว่าหลายๆคนที่บอกว่าสถาบันคนที่ชูสามนิ้วเนี่ยเป็นพวกชังชาติล้มเจ้าอย่างเงี้ย พี่ผมก็เป็นคนไทยหมอผมก็เป็นคนไทยทุกคนเป็นคนไทยแล้วผมจะบอกว่าการที่เราจะล้มสถาบันอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เรามือเปล่าเราก็เหมือนกับคุยกับเหมือนคุยกับพ่อกับแม่เราในบ้านเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติที่ทะเลาะกันได้แต่การที่จำกัด ขอบเขตหรือว่าการขยายอำนาจของ112ตรงเนี้ย มันกำลังจะดึงฟ้าลงมาต่ำหรือเปล่ากำลังจะสร้างความไม่มั่นคงให้กับสถาบันกษัตริย์หรือเปล่า
น้องผมจะบอกให้น้องไปบอกพี่ๆบางคนที่แนะนำคนที่กำลังโหนเจ้าจริงๆผมไม่มีหรอกคนที่มาสนับสนุนให้น้องทำอย่างนี้หรือเชียร์ความคิดแบบนี้คือพวกที่โหนเจ้าจริงๆดึงสถาบันลงมาต่ำจริงๆเพราะท่านไม่มาเกี่ยวข้องผมที่บอกว่าชีวิตทางการเมืองผมต้องการให้ทุกคนอยู่ดีกินดีแล้วผมวิเคราะห์โครงสร้างสังคมไทยแล้วว่าสังคมไทยไม่ใช่เป็นสังคมศักดินา มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วมันเป็นสังคมในทุนทุนนิยมทุนสามานที่เข้ามาครอบงำภาคการเมืองเราต้องไปแก้ตรงนั้นเพื่ออนาคตที่ดีของพวกเรางั้นวันนี้สิ่งที่พวกเราทำขนาดนี้มันไม่ได้นำไปสู่ความอยู่ดีกินดีจริงๆ
แล้วทำไม
ถ้ามันนำไปสู่ความอยู่ดีกินดีนะผมก็จะช่วยน้องๆ
โอเค
เดี๋ยวผมทักไปที่เพจดีกว่า
นะ ใช่แล้วก็ไปคุยกัน
ไม่ ให้เบอร์โทรศัพท์เลยถ้าทักไปเดี๋ยวไม่ตอบ
ประเด็นเนี่ยนะฮะเกตโสพลประเด็นเกตโสพลบอกว่า
เพราะว่าไม่กล้า
การที่มากล่าวหาว่าพวกผมชู3นิ้วเนี่ยเป็นกระบวนการล้มเจ้าเป็นคนล้มเจ้านะฮะแล้วก็ไปขยายขอบเขตของมาตรา112ให้ครอบคลุมนี่จะเป็นการดึงฟ้าลงมาต่ำหรือไม่
อืม
นะครับคุณหมอวรงค์ก็ตอบชัดเจนว่าพี่ไม่อยากจะคุยคืออยากจะฝากไปถึงคนที่น้องเชื่อแล้วก็อยู่เบื้องหลังน้องเนี่ยคนต่างๆคนพวกนั้นต่างหากนะพี่ที่มีแนวคิดในเรื่องของการล้มล้างสถาบันคิดไปไกลถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครองวันนี้น้องเชื่อแบบนั้นก็เอามาพูดกันแต่หลักการของพรรคยืนยันชัดเจนว่าแก้ปัญหาเรื่องปากท้อง
อืม คือถ้าเราสังเกตวาทกรรมของอะไรเก
เกตโสพล
ตโสพลนะ
ครับ
ก็เนี่ยล้มเจ้าเราไม่มีอาวุธปืนเราไม่มีความรุนแรงจะล้มได้ยังไง
อืม อืม
ไม่มีรถถังไม่มีกระบอกปืน
อืม ครับ
คืออันนี้ก็คือจำคำพูดมา
ครับ จำคำพูดมาฮะ
เพราะว่าคือการล้มเจ้าหรือการที่จะล้มล้างเนี่ยนะ มันทำได้หลายรูปแบบใช่ไหมคุณหนุ่ม
ครับ
ชุดความคิด
ครับ
แพร่พิษออกไป
ครับ
นะการ
หนึ่งครับ
ใช้วาทกรรม
อืม
ทำซ้ำๆซากๆพูดแล้วพูดอีกอันนี้ก็คือการล้มล้างอย่างหนึ่ง
ครับ และการส่งสัญญาณถึงการอยากจะแก้ไขมาตรา112ที่เป็นกฎหมายคุ้มครองประมุขแห่งรัฐถ้าเกิดว่าไม่มีกฎหมายนี้นะกระบวนการในการด้อยค่าด่าทอนะครับกล่าวร้ายมันทำได้ง่ายขึ้นนี่ก็คือหนึ่ง
อ่า เนี่ย การ ยกเลิก112อย่างเงี้ย
ครับ
นี่คือการล้มล้างอย่างหนึ่ง
ใช่
ไม่ต้องใช้ปืนไม่ต้องใช้อาวุธ นะต้องเข้าใจอย่างนี้ด้วย
แต่ปัญหาคือเด็กไม่เข้าใจ ปัญหาคือเด็กไม่เข้าใจ
คือนั่นแหละจริงๆคุณหมอวรงค์ผมดูในเพจของพรรคไทยภักดีนะ
ครับ ครับ
มีอีกหลายช็อตนะ
ครับ
อยากให้ท่านผู้ฟังเข้าไปดู
อืม
คือต้องคารวะยกนิ้วโป้งให้คุณหมอวรงค์ อยู่ท่ามกลางตรงนั้นเนี่ยคุณหนุ่ม
ครับ
ประชาชนได้รับการอนุมัติจากสภาผู้แทนราษฎรแล้ว
สมาธิไม่แน่วแน่จริงความรู้ไม่แน่น
และขณะนี้เป็นการรวบรวม
ยืนหลักไม่ดีนี่นะ
ครับ
รายชื่อเพียงแต่
ไปไม่เป็นนะ
ไปไม่เป็นฮะ
ว่าช่วงในระหว่างที่หาเสียงเนี่ยมันก็ไม่สะดวก เดี๋ยวเกรงหาว่าเราจะซื้อเสียงในการรวบรวมบัตรประชาชนเราเลยต้องหยุดไปก่อน สิ่งที่อยากจะฝากพี่น้องประชาชน มีหลายท่านพูดถึงการสลายการชุมนุม สังคมไทยเราอย่ามองเฉพาะจุดนะ
หลังจากนั้นคุณหมอวรงค์ให้สัมภาษณ์กับท็อปนิวส์เราไปที่พักเลยนะพี่สำราญ
ผมอยากให้มองในองค์รวมว่าอดีตที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น
อ่า
คุณหมอก็เล่าให้ฟังว่าการไปครั้งนั้นเนี่ยชัดเจนว่าไฮไลท์เนี่ยเขาอยู่ที่ผมจริงๆนะน้องๆเข้ามารุมถามผมมาตะโกนด่าผมส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกโกรธแต่อย่างใดแต่เห็นใจน้องๆที่คงถูกสอนมาด้วยข้อมูลผิดๆและอยากให้โอกาสน้องๆช่วงหลังมีการได้พูดคุยกับน้องผู้ชายคนหนึ่งก็คือคุณเกตโสพลนี่แหละการขยายขอบเขตมาตรา
บ้างเช่น
112 การดึงฟ้าต่ำต่างๆที่สุดก็เลยอธิบายไปบอกว่าวันนี้คนที่อยู่เบื้องหลังน้องคนที่ให้ข้อมูลกับน้องอันนี้แหละเป็นคนที่ต้องการที่จะล้มเจ้านะครับต้องการที่จะล้มเจ้านี่คือ
อืม
วันศุกร์นะพี่สำราญ
ครับ
วันศุกร์ตอนเย็นเนี่ยนะฮะมีวงการพูดคุยโดยผู้ดำเนินรายการก็คือคุณจอมขวัญนะคุณจอมขวัญเชิญสองฝั่งเลยแต่ว่าเป็นการไม่ใช่มาเผชิญ
ลาวเพชร
พูดอะไรผมมีหลักฐานนะครับ
หน้ากันนะเต็มเป็นลักษณะของการวิดีโอคอลเนี่ยนะฮะ
คุณหมอช่วยแสดงหลักฐานให้ผม ว่าไอ้ที่คน
ในประเด็นเรื่องนี้แหละ
พรรค
ลองฟังดูหน่อยไหม
อ่ะฟังหน่อยฟังหน่อย
โอ้ดูเดือดเหมือนกันนะฮะช็อตนี้เชิญครับ
ก็ได้เนี่ยที่เกี่ยวผมพูดอะไรผมมีหลักฐานนะครับ คุณหมอช่วยแสดงหลักฐานให้ผมหน่อยว่าไอ้ที่คนล้มเจ้าพรรคการเมืองนั้น หรือจะหมายความถึงผมก็ได้เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการล้มเจ้าอะไรคือหลักฐาน
เรื่องกระบวนการล้มเจ้าคุณโรมเป็นคนพูดเองนะ พูดเองเองและสรุปเองผมพูดในการต่อจิ๊กซอว์ให้เห็นว่ามันมีกระบวนการทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยการที่จะยกเลิกมาตรา 112 ตั้งใจทำลายกองทัพเพราะกองทัพมีความเชื่อมโยงในการคุ้มครองสถาบัน และนำไปสู่การเลือกตั้งที่มีการเลือกตั้งผู้ว่าแต่ไม่ใช่เป็นเหมือนผู้ว่ากทมแต่บทบาทหน้าที่นี้เป็นแบบผู้ว่าการรัฐ ถ้าจะให้ผมสันนิษฐานนี่คือจิ๊กซอว์ที่นำไปสู่สมาพันธรัฐหรือสาธารณรัฐ แล้วแต่คุณจะคิดนะแต่ตัวจิ๊กซอว์เนี่ยผมกำลังจะโยงให้เห็นอันนี้คือประเด็นที่ต้องการจะชี้แจง ประเด็นถัดมาผมว่าคุณโรมก็ตลกมาก คือ ที่คุณโรมบอกว่าการชู3นิ้วเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ใครเสียหาย มันก็ไม่ต่างจากคนทั่วไปที่ชูนิ้วกลางใส่กัน คุณโรมเห็นไหมการชูนิ้วกลางใส่กันผมเห็นคนต่อยกันก็มี งั้นสัญลักษณ์บางอย่างที่มันสื่อสารจากความรู้สึกของคุณนั่นแหละ มันก็ส่งไปถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะการที่ชู3นิ้วของพวกคุณเนี่ยคุณกำลังแสดงพฤติกรรมบางอย่าง ที่ทำให้คนอีกฝ่ายหนึ่งไม่แฮปปี้ มันก็ไม่ต่างจากที่ผมเล่าให้ฟังงั้น คุณโรมจะมาอ้างว่าไม่ได้ไปทำอะไรผิดเลยแต่มันทำร้ายจิตใจของคนที่ถูกกระทำ แต่บังเอิญผมมีวุฒิภาวะพอที่เมื่อคืนเขาชู3นิ้วให้ผมเยอะแยะไปหมดผมก็เฉยๆผมไม่ว่างั้นผมต้องทำความเข้าใจ ที่คุณโรมได้พูดถึงในหลวงรัชกาลที่9ที่คุณโรมบอกว่าท่านบอกว่าสถาบันวิจารณ์ได้จริงๆในหลวงพระองค์ที่ท่านก็บอกว่าสถาบันวิจารณ์ได้แต่วิจารณ์ด้วยความสุจริต แต่สิ่งที่ ไม่ใช่คุณโรมนะแต่กระบวนการ3นิ้วกระทำถามว่าการตะโกนด่าหยาบคายคุณเคยได้ยินไหมคุณโรม ถามจริงๆเคยได้ยินไหม เหมาะไหมถามก่อน ตอบหนะครับ
นึกว่าจะพูดให้จบครับผมเคยได้ยินครับ
ไม่คำถามคดีโอเคคุณเคยเห็นการ
ผมเคยได้ยินครับผมเคยได้ยิน
คุณเห็นการเผาพระบรมฉายาลักษณ์ไหม
ผมเคยเห็นครับ
เคยเห็นแล้วคิดว่าถ้าถูกดำเนินคดีจะเป็นอะไรไหม
ถ้าอะไรนะฮะ
ถูกดำเนินคดี
ถูกดำเนินคดีหมายถึงยังไงฮะ
ก็เขาถูกดำเนินคดีคนพวกนี้ที่ไปด่ากล่าวให้ร้ายความหยาบคายไปเผารูปมันเป็นพฤติกรรมที่ล่วงละเมิดที่รุนแรง
ก็มีคนดำเนินคดี ครับ
ใช่ก็ต้องถูกดำเนินคดี คุณลมต้องยอมรับว่าสังคมไทยวันนี้มันเป็นสังคมที่เปิดมาก การตรวจสอบมันสูงมาก ทุกอย่างมันไม่ใช่อย่างที่คุณโรมพูดหรอกเพราะคุณโรมพูดอย่างแต่จริงๆมันอีกอย่างหนึ่ง นั้นเวลาผมจะมาดีเบตคุณโรมเนี่ยผมต้องเตรียมข้อเท็จจริงไว้เยอะมาก ผมยืนยันผมเนี่ยยืนบนหลักความจริงมากกว่าคุณโรม ถามว่าทำไมผมมากกว่าคุณโรมเพราะผมสามารถเอานายกรัฐมนตรีติดคุกได้เอารัฐมนตรีติดคุกได้ไม่ใช่พูดอ้างอย่างหนึ่งเวลาทำจริงๆทำอีกอย่างหนึ่งงั้นสิ่งที่คุณโรมพูดอย่างนี้เนี่ย ที่ พยายามพูดว่ามาตรา112พยายามไปกลั่นแกล้งมันไม่จริง การที่ไปแจ้งความดำเนินคดีเขารู้สึกอึดอัดจนทนไม่ได้ และมีต้องยอมว่ามันมีองค์ประกอบของกฎหมายเพราะคุณโรมเป็นนักกฎหมายมันต้องมีคน มีการกระทำมีเจตนา แล้วก็มีหลักฐานของการกระทำคือมันไม่ใช่อยู่ๆจะไปแจ้งได้แล้วคุณโรมก็ต้องเข้าใจว่าทางตำรวจเองสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีคณะกรรมการในการพิจารณาการกองไม่ใช่ไปแจ้งความปุ๊บจะถูกดำเนินคดีเลยงั้นเรื่องนี้ซับซ้อนแล้วคนไปแจ้งความเขาบอกเขาไม่สนุกนะเพราะไปให้ปากคำเสียเวลาเยอะแต่เขารับไม่ได้กับพฤติกรรมงั้นวันนี้หยุดสักทีเถอะที่บอกว่ากฎหมายมาตรา112อ่ะนึกอยากไปฟ้องปิดปากใครนึกอยากจะไปกลั่นแกล้งใคร คุณลมต้องยอมรับว่าสังคมไทยวันนี้มันเป็นสังคมที่เปิดมาก
ไม่ต้องมีคำอธิบายเลยนะพี่สำราญ
ถ้าอยากฟังเต็มๆก็ไป search หาดูได้
การตรวจสอบมันสูงมาก ทุกอย่างมันไม่ใช่อย่างที่คุณโรมพูดหรอก
นะ
สุดจริงๆนะฮะ
เพราะคุณโรมพูดอย่างแต่จริงๆมันอีกอย่างหนึ่ง
ก็ต้องยอมรับคุณหมอวรงค์แน่
งั้นเวลาผมจะมาดีเบตคุณโรม
นะ
ข้อมูลแน่น
ผมต้องเตรียมข้อเท็จจริงไว้เยอะ
ข้อมูลแน่นสำคัญคือพูดอะไรนี่
คือ เล่นเอาดาวสภาของพรรคก้าวไกล
ผมเรียนกับพวกเรา
ถึงอึ้งเลยนะพี่สำราญ
ใช่ สำคัญว่าคุณหมอวรงค์มาเดี๋ยวค่อยว่ากันช่วงต่อๆไปการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
คุณหมอวรงค์จะได้เข้าสภาหรือเปล่าคุณหนุ่ม
ก็ เดี๋ยวมีข้อมูลมานำเสนอ <laughs> แต่เมื่อเช้าเราก็วิเคราะห์ไปแล้วนะพี่สำราญรายการพิเศษก็บอกว่าคุณหมอวรงค์ได้เข้านะอย่างน้อยปาร์ตี้ลิสต์น่าจะมี2นะ
1 ถึง 2 นี่เราก็ไม่ได้เอียงข้างอะไรนะมีความเป็นไปได้
1 ถึง 2 ครับ ครับ
ตอนเช้าฟังกันไปแล้ว